อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านนะกับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามตามท้องเรื่องนะครับ ที่สำคัญแทบไร้ริ้วรอยนะ มาของแต่งมีอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าคันนี้สไตล์เดิมๆนะท่านผู้ชม ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่สภาพกริบๆแน่นอน อ่ะอ๋อน็อตอุดกระจกนะท่านผู้ชมครับ ชุดหน้านี่ก็เดิมๆชิวเดิมนะครับ กระจกเดิมนะ ใสๆ อ่ะ มาต่อกันชุดล่างนะครับ ก็ยังเดิมๆนะ ใสๆแน่นอนท่านผู้ชม แล้วก็มีไล่น็อตทองนิดหน่อยนะ ตรงขาปั๊มนะครับ การหม้อน้ำนะ แต่งมาให้นิดหน่อยนะครับ สวยๆ ชุดข้างนะครับลายริ้วรอยนะ แข้งเครื่องนะครับ ใสๆ แล้วก็ไล่น็อตไทเทมานะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็คันนี้ก็ท่อเดิมนะ เงียบๆ นุ่มๆ นะครับ แล้วก็ท้ายเป็นท้ายแต่งนะครับ ท้ายสั้นพับได้นะท่านผู้ชม สวยๆ นะครับ เบาะเดิมนะ นุ่มๆ ไม่ขาดไม่ขูดอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็กันรอยถังนะครับ มีทางด้านข้างแล้วก็ตรงกลางคาร์บอนนะครับ อ่า ข้างบนก็ใสๆนะ อ่ะ มาหน้าไมค์กันดีกว่า คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ อ่า เสียงเครื่องเงียบๆเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันต่อครับ อ่า พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่สนใจเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านนะ ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราเนี่ยจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ เออ ใครที่เข้ามาหน้าร้านเนี่ยสามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยนะครับผม ก็คร่าวๆมารีวิวให้ชมประมาณนี้นะครับใครกำลังหารถสภาพนางฟ้านะครับ ก็ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ